สายน้ำดังที่ตะวันออกโคจรมาป้าไข่บัดป้าป้าครับสาวเอ๋ยสาวสาววาลีพ่อแม่พี่น้องบ้านดอนตันตอนนี้บินมาบินมายังไม่มีไข่น้ำไข่เตี้ยหัวอ้อหนึ่งแดนสยามมาเป่าเดียวครับนะครับสาววาลีพ่อแม่พี่น้องครับสาววาลีดึงมาดึงมาว่าแล้วหนึ่งแดนสยามก็จะออกมาเช่นเดียวกันว่าแล้วหัวโอมาเพียงกันหัวเริ่มเปิดหัวเริ่มเปิดได้ระเบิดเถิดเทิงกันออกมา
ท้ายระเบิดเถิดเทิงกันออกมาหนึ่งแดนสยามอยู่ทางสายน้ำทางทิศตะวันออกเสื้อสีฟ้านั่นก็คือหนึ่งแดนสยามสาวาลีอยู่ทางสายน้ำทางทิศตะวันตกหนีกลับมาเลยกลับมาว่าจะได้สายน้ำทางทิศตะวันออกเข้าใจสายน้ำทางทิศตะวันตกว่าเข้าไปก็แล้วนะสายน้ำทางทิศตะวันออกก็บอกว่าข้าก็บ่ยอมเหมือนกันอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดกันขึ้นวันนี้ลองเด้อ
เร็ว
แล้วครับหนึ่งแดนสยามครับสายน้ำตะวันออกกับหนึ่งแดนสยามมันว่างๆพี่น้องมันว่างครับสีฟ้าสีฟ้านะครับไล่ขึ้นบีขึ้นมาบีขึ้นมาบีขึ้นมาครับบีขึ้นมาสาวารีพี่โลกมาเดินตันดูสายน้ำตะวันตกกำลังจะหนีกำลังจะหนีกำลังจะหนีจะหนีตันคอจะหนีตันคอหนีตันคอหนีเข้าไปครับสาวารีสาวารีหนึ่งแดนสยามไล่บีขึ้นมาไล่บีขึ้นมา
เอาละพ่อแม่พี่น้อง
หนีกันขึ้นมาแล้วหนึ่งแดนสยามหนึ่ง
เอาละพ่อแม่พี่น้องหนึ่งแดนสยามบอกปลอมันล้อพ่อแม่
แดนสยามหลุดออกไปแล้วสายน้ำทางที่ตะวันออกหลุดเตะขึ้นไปแล้วสายน้ำทางที่ตะวันออกหลุดเตะขึ้นไปสายน้ำทางที่ตะวันตกบ่ยอมสายน้ำทางที่ตะวันคอและสาวาลีคอได้คอเสียกันขึ้นไปว่าจะสายน้ำทางที่ตะวันออกหนีไปหนีไปหนีได้หนีไปแล้วว่าจะได้สายน้ำทางที่ตะวันออกเข้าใจกับป้ากันไหลเข้าเส้นชัย
ไหล เข้าเส้นชัย ใจจะขาดแล้วเอ้ย ฮะอะยัง